ถือเป็นฟ้าหลังฝนที่สดใสมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มนิสัยดีนะคะ ร็อคกี้-สุรบดินทร์ที่ล่าสุดนะคะขอพลิกชีวิตตัวเองด้วยการคว้าพรีเซนเตอร์ให้กับนคราลอตเตอรี่ออนไลน์ Platform ให้บริการแล้วก็จัดระบบการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์ สลากลอตเตอรี่ดิจิตอลนะคะถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคนไทยที่อยากรวย ซึ่งสลากในระบบทุกใบนะคะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลสลากของจริง และเก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะคะไม่มีสลากทิพย์จริงใจไว้ใจได้แล้วก็โปร่งใสถือเป็น Platform ที่น่าเชื่อถือและก็มั่นใจได้ในขณะนี้ โดยได้มีการจัดพิธีบวงสรวงนะคะเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยให้กับนคราลอตเตอรี่ออนไลน์ เสริมความเฮงดังปังรวยนะคะไปเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเริ่มด้วยการไหว้องค์หลวงพ่อโตนะคะถวายสังฆทานพระสงฆ์ห้ารูปในพระอุโบสถ โดยได้รับความเมตตาจากท่านรองเจ้าอาวาสนะคะเป็นประธานนำสวดและกราบไหว้บูชาองค์พญานาคราช เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตแล้วก็ครอบครัวนะคะณวัดเจ้าอามย่านบางขุนนนท์นั่นเอง
วันนี้นะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการ มา ทำพิธีบวงสรวงนะฮะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะครับกับนคราลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ แล้วก็โดยมีผมเนี่ยฮะรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ วันนี้ก็เหมือนนคราเขาพามามูนะฮะผมเองก็เพิ่งเคยมีโอกาสได้มาที่วัดเจ้าอามจริงได้ยินมานานละแล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสครั้งแรกด้วยที่ ได้มาไหว้นะครับในแต่ละจุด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 ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่สำคัญทั้งนั้นเลยด้วยเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกดีครับวันนี้รู้สึกดีเลยด้วยที่ตัวเอง ได้มาเนี่ยไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ วัดเจ้าช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงนี้นะฮะทำให้ผมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะมูหนักหน่อย <laughs> ช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะมูหนักหน่อยเพราะว่า อย่างที่บอกเราเองเรามีปัญหาแล้วเกิดขึ้นหรือแล้วแต่เราก็ค่อนข้างที่จะหาที่พึ่งทางใจแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มาทำโดยที่มีนคราเนี่ยแหละครับเป็นคนพามา ก็พอดีว่าผมนะฮะมีรุ่นพี่ที่รู้จักนะครับเป็นพี่เป็นเพื่อนเนี่ยแหละที่รู้จักกันนะครับผมแล้วก็พอดีว่าทราบอยู่แล้วว่าเราเองเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหาชีวิตอยู่นะครับแล้วก็เขาก็เห็นว่าเอ้ย ทราบข่าวแล้วก็กี้เรามาคุยกันดูนะครับโดยคอนเซปต์ของตัวผมเองเนี่ย ดันเขาเรียกว่าจังหวะนะฮะมาเหมือนจังหวะเหมือนกันที่คอนเซปต์ของเราค่อนข้างที่จะเป็นคอนเซปต์ เดียวกันกับนครานะฮะลอตเตอรี่ออนไลน์นี่แหละครับก็คือว่านคราเนี่ยต้องบอกว่าแต่ดั้งเดิมของเขาอยู่แล้วเนี่ยคอนเซปต์ของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยให้กำลังใจให้กับคนที่สู้ชีวิตนะฮะไม่ว่าจะเป็น อาชีพไหนก็แล้วแต่พอบอกคนสู้ชีวิตไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้ใช้แรงงานหรือว่าอะไรนะฮะสมัยนี้ทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนสู้ชีวิตกันหมดอะนะฮะทุกๆคนเลยเพราะว่าไม่ว่าทุกคนใครสู้ชีวิตก็ต้องโดนชีวิตสู้กลับกันหมดเลยทุกวันนี้นะฮะ เสร็จปุ๊บเขาก็เห็นเราเนี่ยว่าช่วงนี้เราเองก็มีปัญหาแล้วเราก็ต้องสู้ด้วยเหมือนกันนะฮะรวมกับนคราเองเขาอยากที่จะพลิกชีวิตนะฮะเป็นส่วนหนึ่ง นะฮะที่จะช่วยพลิกชีวิตเนี่ยให้กับหลายๆคนที่กำลังสู้ชีวิตอยู่รวมทั้งชีวิตของผมด้วยเหมือนกันก็เลยมาคุยว่ามาร่วมงานผมเองก็เลยตอบตกลงแล้วก็มาร่วมงานกันในฐานะพรีเซนเตอร์ของนคราเนี่ยครับพูดถึงว่าถ้าพลิกชีวิตยังไงเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันพลิกชีวิตจากลอตเตอรี่นี่แหละครับนะฮะลอตเตอรี่ที่อยู่ใน Platform ของนคราลอตเตอรี่ออนไลน์นี่แหละนะฮะเพราะว่า ลอตเตอรี่เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน ตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีกนะครับแล้วทุกๆคนเนี่ยรวมทั้งตัวผมเองด้วยอันนี้ผมก็พูดเลยด้วยว่ารวมทั้งตัวผมเองเลยด้วยเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะฮะลอตเตอรี่เนี่ย หลังจากที่มาตัวเองได้รู้จักกับนครานะครับแล้วก็ตัวเองก็ มีปัญหาในชีวิตของตัวเองด้วยเหมือนกันที่ต้องสู้ชีวิตอยู่นะฮะ ผมก็เริ่มเนี่ย ฮะงวดหนึ่งสักใบสองใบ ใบสองใบนะฮะเขาเรียกว่า ถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกติดปลายนวมไว้หน่อยนะฮะก็เพื่อหวังว่า จะช่วยสามารถทำให้เราพลิกชีวิตได้ด้วยเหมือนกันนะฮะพูดถึงนะฮะเอาทั่วๆไปก่อนนะครับทั่วๆไปก่อนพูดถึงนคราเนี่ยนะฮะนคราเนี่ยมันก็จะสะดวกอะลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับที่จะสามารถ ซื้อขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนใหญ่เลยผมจะชอบซื้อ <laughs> วันใกล้ๆออกประเภทแบบสะดุ้งนอนอยู่แล้วนึกขึ้นได้นะฮะอยู่บนที่นอนก็ซื้อได้อยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าสามารถซื้อได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ซื้อได้จากทุกๆที่เลยด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าจุดที่สำหรับผมเองนะจุดที่ทำให้นคราเนี่ยนะฮะแตกต่างแล้วก็ทำให้สะดวกคน low-tech อย่างผมอะนะฮะผมเองก็เป็นคน low-tech คนหนึ่งผมบอกเลยนะคน low-tech อย่างผมสามารถซื้อได้เพราะว่านคราเนี่ยสามารถซื้อได้ใน ไลน์ นะฮะในแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งทุกๆคนในประเทศเนี่ยก็จะต้องมี ไลน์ ของตัวเองอยู่แล้วในการพูดคุยหรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของติดต่อประสานงานสื่อสารอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งนคราเนี่ยนคราลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ยเขาอยู่ใน ไลน์ อยู่แล้วด้วยเหมือนกันมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะซื้อง่ายสะดวกนะครับเพราะว่าเป็นเพราะมันอยู่ในมือถือของเราอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ขั้นตอนของเขาเนี่ยก็แค่ สองถึงสาม นาทีเนี่ยก็สามารถ ที่จะซื้อได้แล้วเหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งอันนี้อันนี้ประสบการณ์ตรงเลยเมื่องวดที่แล้วครอบครัวเพิ่งถูกนะฮะพวกเราน้องผมแม่ผมนะครับก็เพิ่งถูกโอนไวมาก แล้วก็จ่ายเต็มนะครับเมื่องวดที่ผ่านมานี่เลยนะฮะที่ผ่านมาแบบ สองถึงสาม วันที่ผ่านมานี่เลยด้วยนะฮะ โอนไวพอรางวัลออกปุ๊บสักพักหนึ่งมีคนโทรมาแจ้ง มีคนแจ้งด้วยนะฮะมีคนโทรมาแจ้งด้วยแล้วก็แป๊บเดียวนะฮะภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยโอนไวเลยดี <laughs> ดีฮะ ก็ฝากนะฮะทุกคนทุกท่านไว้ด้วยนะครับสำหรับนคราลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับซื้อง่ายนะฮะจริงใจไว้ใจได้ผมเป็นคนนึงแหละครับที่ เคยถูกหลอกมาแล้ว ถ้าพูดภาษาตรงๆกันเลย ไม่นานมาแล้วนะฮะ ถ้าบางคนได้เห็นข่าวคราว ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ ถูกหลอกลวงแล้วทุกวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหลอนนะฮะ ครั้งแรกๆเลยเนี่ยเนี่ยในนครา ลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ย ถึงแม้เป็นรุ่นพี่รู้จักกับผมก็ยังกลัวว่าเฮ้ยจะจริงหรือเปล่า หรือเฮ้ยจะไปหลอกคนอื่นหรือเปล่านะฮะ มันจะยิ่งทำให้เรามีตาบาปในหัวใจเรามากขึ้นไปอีกเท่านั้นน่ะ รวมทั้งตัวของผมเองด้วยเนี่ย ที่กว่าผมที่จะเยียวยา <laughs> ความรู้สึกและจิตใจให้แบบว่าเออมันดีขึ้นได้ขนาดนี้ โดยที่ผมเองเข้าไปตรวจสอบแล้ว เข้าไปดูแล้วนะฮะว่าเอ้ยเขามีลอตเตอรี่จริงนะฮะเขามีสลากจริง ไม่ได้เป็นหวยทิพย์อะนะฮะถ้าภาษาทั่วๆไปที่เขาเรียกกันนะเนอะนะฮะไม่ได้เป็นว่าหวยทิพย์แล้วก็มีที่เก็บเป็นเซฟที่ปลอดภัยจริง และถึงเวลาอันนี้ที่เล่าให้ฟังว่าเป็นประสบการณ์ตรงเลยด้วย <laughs> ว่าดันฟลุกนะฮะเมื่อวันที่เราเพิ่งถูกรางวัลกันเนี่ยทั้งบ้านเลยด้วยนะฮะ ก็ถูกจริงนะฮะถูกสองตัวถูกเลขหกสองบอกเลยนะฮะแล้วก็ถูกรางวัลจริงแล้วเขาก็โทรมาโดยที่ไม่ได้รู้ด้วยนะว่าเป็นน้องผมหรือว่าเป็นญาติผมอะไรอย่างนี้กันนะฮะเขาก็ถูกจริงแล้วก็โอนจริงแล้วก็โอนเต็มด้วยนะฮะแล้วก็โอนไวได้อีกต่างหากยังไงก็ฝากด้วยแต่สิ่งสุดท้ายเลย ยังไงก็แล้วแต่ทุกคนนะฮะฝากไว้ว่ายังไงเรายังต้องทำมาหากินอยู่นะครับยังไงเรายังต้องสู้ชีวิตของเราต่อไปนะฮะทำมาหากินเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าเลิกแล้วไม่ต้องทำมาหากินเลยแล้วเรายังต้องทำมาหากินอยู่เรายังต้องดำเนินหน้าชีวิตต่อไปเรายังต้องสู้ชีวิตต่อแต่เราก็มีความหวังเพิ่มขึ้นมาคือนครา ลอตเตอรี่ออนไลน์นี่แหละครับที่จะมาช่วยพลิกชีวิตเราให้เรา พึบขึ้นมาได้เร็วขึ้นหน่อยขอบคุณมากครับขอบคุณฮะ
และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดตามสั่งซื้อสลากแบบปลอดภัย ซื้อง่ายจ่ายจริงรับเต็มไม่หักเปอร์เซ็นต์ ได้ที่เว็บไซต์นะคะของ นครา ลอตเตอรี่ ดอท คอม รวมไปถึง Facebook Fanpage แล้วก็ ไลน์ Official ได้เลยนะคะ